That I'm here, I'm here. Come when you want.
เมื่อเจ้าทักทายแสงสว่างในตัวของผู้อื่น ไฉนเจ้าจึงละเลยแสงสว่างในใจของเจ้า ตระหนักถึงแสงสว่างบริสุทธิ์ในใจ ประหนึ่งว่า เจ้าตระหนักถึงลมหายใจของเจ้า เส้นทางของเจ้าดูเหมือนไม่สิ้นสุด เพียงเพราะเจ้าไม่ตระหนักถึงจุดเริ่มต้นของเจ้าเอง หากเจ้าตระหนักถึงจุดเริ่มต้นแล้ว เจ้าย่อมตระหนักถึงจุดสิ้นสุดของมันอย่างแน่นอน เริ่มแรกที่ก่อกำเนิดเป็นตัวเจ้า ใครเล่าเป็นผู้สร้างขึ้นมา จิตวิญญาณทั้งหมดนี้ อุปสรรคเหล่านี้ที่ก่อกำเนิดขึ้นเป็นเจ้า ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างหรือความมืด ทุกอย่างมีจุดประสงค์แห่งการดำรงอยู่ของมัน อย่ารังเกียจอุปนิสัยที่ไม่ดีของเจ้า เพราะนั่นเป็นเพียงบททดสอบให้เจ้าตระหนักรู้ว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์อย่างแน่แท้ และไม่มีอะไรบกพร่องอย่างถาวร ทั้งหมดทั้งหลายที่รวมกันเป็นตัวเจ้า ล้วนทำหน้าที่อย่างแข็งขัน เพื่อให้เจ้าตระหนักรู้ถึงตัวตนของเจ้า สิ่งใดที่เจ้าไม่ชอบ เพียงเจ้าไม่ทำมัน สิ่งใดที่เจ้าชอบ ลองทำมาดู ทุกอย่างต้องมีจุดสมดุล ไม่มากไป ไม่น้อยไป อย่าชอบมากจนเกินพอดี อย่ารังเกียจจนถึงกระทั่งห่างไกล ระลึกถึงความสมดุลไว้เสมอ ในขาวมีดำ และในดำมีขาว มีมืด และมีสว่าง ฉันใดก็ฉันนั้น หากเจ้ารู้ถึงข้อดีและข้อเสีย เจ้าจึงจะเรียกข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ได้อย่างถูกทาง แต่หากเจ้าเรียกข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป ความไม่สมดุลจะเกิดขึ้นในทันที ข้อพิสูจน์ที่เจ้าสามารถตระหนักได้ถึงความไม่สมดุลนั้น เมื่อเจ้ากระทำไปแล้ว เจ้าจะเกิดความไม่สบายใจ เกิดขึ้นในจิตใจของเจ้า แต่ถ้าหากสมดุลในใจของเจ้าแล้ว เจ้าจะรู้สึกปิติและเป็นสุขอยู่ข้างในใจ ลูกเอ๋ย ความไม่เป็นสุขของเจ้านั้นล้วนมาจากความไม่สมดุล ในจิตวิญญาณของเจ้าทั้งสิ้น จงลงมือแก้ไขด้วยสติ ไตร่ตรองแล้ว เจ้าจะเข้าสู่เส้นทางสมดุล เมื่อสมดุลทางอารมณ์แล้ว สภาวะนั้นจะสะท้อนออกมาในทางกายภาพของเจ้า ความเป็นอยู่ของเจ้า จะอยู่ในความสมดุล เมื่อในใจของเจ้ามั่งคั่งไปด้วยความสุข ทางกายภาพของเจ้าก็จะมั่งคั่งไปด้วยความสมบูรณ์พูนสุขเช่นกัน นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการตระหนักรู้ถึงแสงสว่างภายในใจของเจ้าเอง คุรุที่อยู่ภายนอกนั้นเป็นเพียงผู้ที่ชี้ทางแนะนำให้แก่เจ้า ส่วนผู้ที่ลงมือปฏิบัติล้วนคือเจ้าเท่านั้น ลูกเอ๋ย เจ้าเบื่อหรือยังกับการเวียนว่ายตายเกิดในชีวิตนี้ จงตื่นขึ้นมาและเข้าใจถึงสภาวะแสงสว่างแห่งจิตใจ จงตื่นขึ้นมาด้วยสติ จนตัวรู้ของเจ้าตื่น จงตื่นขึ้นมาด้วยสภาวะของการตระหนักรู้ และจงดำดิ่งเข้าถึงจักรวาลภายในของเจ้าเอง เจ้าจึงจะได้กลับบ้านอันเป็นนิรันดร์
That I'm here, I'm here. Come when you want. You know I always pray, always pray.